แล้วเขามองไปน้ำเขาบอกเขาเห็นดวงตาแบบใหญ่มาก
เฮ้ย
เออคือแม่งอาจจะมีไคจูจริงๆก็ได้อะ
จริงๆเออ
ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาของเรา ผมขอรบกวนเวลาสัก สิบห้า วินาที เพื่อแนะนำสิ่งที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจที่จะทำคอนเทนต์ดีๆมาให้เพื่อนๆ นี่คือเกมสร้างเมืองที่พวกเราสร้างขึ้นมา เมืองนี้จะพัฒนาและโตขึ้นตามจำนวน Subscribe ของเพื่อนๆที่กดติดตามของพวกเราใน YouTube หากดูไม่เป็นการรบกวนเกินไป พวกเราขอกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ รายการที่เกี่ยวกับศิลปะแล้วมีความหลอนผสมทุกอย่างเราก็จะมาเล่าให้คุณฟังทุกแขนงของศิลปะทั้งหมดนะครับ
ใช่
คือเราเล่าอะไรไปแล้วบ้างนะ
อี พี ที่แล้วเป็นเกี่ยวกับหนัง
หนังกองถ่าย
อืม อืม
เพลง fine art
เพลง แล้วก็
เออมีก็มีเกือบทุกสายนะ
เออแล้วยังจะมีอะไรให้เล่าอีกอ่ะ
เออ วันนี้คือก็คืองานอาจจะเป็น
<laughs>
digital painting เลยอะเรียกว่าเป็น
อื
digital painting นั่น
มอ๋อ
บางอันก็เป็น fine art ซึ่งเกี่ยวกับโรคกลัวทะเลลึก
อุ๊ยอันนี้ของจริงเป็นโรคที่มีอยู่จริงกลัวจริง
เออ ใช่กลัวแล้วแบบเข้าขั้นหลอนเลยนะ บางคนมีอาการแบบหนักมาก
อืม
เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าโรคกลัวทะเลลึกมันมันเกี่ยวข้องกับงาน art ยังไง ภาพจำเราอะเป็นทะเลที่สวยงามรายล้อมไปด้วยน้ำสีคราม
อ่า สีฟ้า
ทรายที่แบบนุ่มนวลละมุนท้องฟ้าสดใส
ปลาดาวดุกดิก
อ่ะประมาณนั้น คือทุกคนมักจะมาอาบแดดอาบลมกันก็เป็นสถานที่ที่ทุกคนมาแล้วก็บอกที่จะเก็บเซลฟี่ของจำอะไรต่างๆ
อืม อ่า
แต่ก็
อื ม
สงสัยกันไหมว่าทำไมมีผู้คนบางกลุ่มถึงไม่ยอมลงเล่นน้ำทะเล
อ่าว่ายน้ำไม่เป็นหรือเปล่า
อ่ามันอาจจะมีโรคที่อาจจะแพ้น้ำทะเลหรือแพ้แดดไม่อยากลงเล่นทะเล
อืม
แต่ว่ามันจะมีอีกโรคหนึ่งคือโรคกลัวทะเล
โลกกลัวทะเล
ไม่ได้เกี่ยวกับ physical ร่างกายเลย
เป็นจิตสั่ง
ใช่จิตจิตสั่งว่าคือกลัวทะเล ลงลงเล่นน้ำได้ไหมเล่นได้ไม่เป็นไรผิวไม่ได้ไหม้ไม่อะไร
อืม ทะเล
แต่กลัวความลึกของทะเล
ลึก อืม เฮ้ยแต่มันมันเป็นเรื่องความกว้างแล้วเรามองไม่เห็นมันได้แหละว่าข้างใต้มีอะไรหรือเราจะจมหรือเปล่า
เออ มึงลองนึกภาพทะเลใสๆใช่ไหม แรกๆมาใส แต่พอมัน slope ลงเรื่อยๆอ่ะมันมันจะเข้มและมืดขึ้นเรื่อยๆเว้ย
ใช่มันจะเริ่ม มันจะมองไม่เห็นอะไรเลยมันก็น่ากลัวนะ
เออ มันมีคนกลัวอย่างเงี้ยอยู่กลัวจนแบบเล่นไม่ได้อะโรคกลัวทะเลหรือ
อืม
thalassophobia คือโรคที่จัดอยู่ในประเภทของความหวาดกลัวเฉพาะเมื่อมองดู
อือหือ
เฉพาะเมื่อมองดูนะหรือสัมผัสกับแหล่งน้ำที่มีบริเวณแบบกว้างใหญ่ลึกและมืดทำให้การทำงานด้านจิตใจรวมถึงสมองของคุณเกิดอาการวิตกกังวลทันที สถาบันสุขภาพจิตแห่งชาติเผยว่าโรคนี้เป็นกลุ่มอาการผิดปกติทางจิตไม่มีอันตรายร้ายแรงซึ่งพบได้ในหมู่ประชากรทั่วไปที่กลัวสภาพแวดล้อมต่างๆยกตัวอย่างเช่น
อือหือ อืม
โรคกลัวชุมชนโรคกลัวที่แคบโรคกลัวรู
โอ้ยโรคกลัวรู absolutely หลายคนต้องเป็น
เออมึงเป็นอยู่
ใช่
เออมันมันจะ
<chuckles>
feel เดียวกัน
อืม
คือเห็นแล้วแบบขนลุก
เฮ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วแบบขนลุกสำหรับผู้ที่มีอาการกลัวทะเลอะแค่เขามองภาพถ่ายก็ตัวสั่นแล้วอะภาพถ่ายหรือภาพวาดคือตัวสั่นเลยเพราะจินตนาการไปว่าเขาอะกำลังอยู่ในภาพภาพนั้นทะเลกว้างๆอันนั้นอะ
โอ้ถ้าเอาตัวเองเข้าไปมันก็
เออ
เสียว
แล้วเขาจะนึกว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างล่างเว้ยกูว่ามันมันเกี่ยวข้องกับโรคกลัวความมืดด้วยเพราะโรคกลัวความมืดคือไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในที่มืด
อืม ใช่เพราะเรามองไม่เห็น
เออแต่ว่าทะเลก็เหมือนกันอะข้างล่างมันมืดแล้วก็มองไม่เห็น มึงลองคิดภาพน้ำใสหมดเลยแดดส่องมึงเห็นหมดว่ามันไม่มีอะไรจะกลัวไหมมันก็
เออไม่มีอะไร
ไม่กลัวนะแต่คราวนี้พอเขาจินตนาการว่าเขาอยู่ในภาพนั้นอะเราแม่งมีแบบอะไรไม่รู้ที่นึกไม่ออก
มัน มันด้วยความที่จริงๆโลกเราอ่ะยังสำรวจทะเลลึกได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์
ด้วย เออ
ที่ไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรจริงๆเออ
เออคือแม่งอาจจะมีไคจูจริงๆก็ได้อะ ใครจะไปรู้แม่งเหลือเยอะเลยนะเว้ยเออ
อ่าอ่า ใช่
อาการที่ผมบอกว่าคุณกำลังกลัวทะเลมีมีดังนี้ครับคือ
เช็คเลย
อัตราการเต้นของหัวใจถี่ขึ้นหรือหายใจเร็วขณะที่มองภาพที่เป็นทะเลที่กว้างใหญ่และก็มืด เหงื่อออกทั่วร่างกาย
อ๋อ
วิงเวียนศีรษะ
โอ้ย
คลื่นไส้เกิดอารมณ์เกลียดชังหงุดหงิดขึ้นทันทีท้องไส้ปั่นป่วนกระสับกระส่ายวิตกกังวลมากกว่าปกติเสียขวัญจนทำให้อาการนอนหลับผิดปกติหรือนอนไม่หลับ
อืม
สมมติว่ากำลังข้ามไปเกาะเงี้ยแต่เราอยู่บนเรือเรือข้ามเกาะแล้วเผลอมองลงไปในน้ำแล้วมีอาการพวกเนี้ยมันอาจจะเมาเรือก็ได้หรืออาจจะเป็นโรคนี้ก็ได้ก็มันมีอาการคลื่นไส้มีท้องไส้ปั่นป่วนเหมือนกันนะบางทีเราอาจจะไม่ได้เมาเรือ
อ่า โหยอันนี้มันเกินคำว่าไม่อยากมองอะเนาะมันเกิดขึ้นจริง
เออ ก็เป็นไปได้ เออประมาณ นี้เมื่อกี้ก็คืออาการสาเหตุที่ทำให้คุณกลัวทะเลอย่างไม่มีเหตุผลคืออาจเป็นเพราะคุณเคยมีความทรงจำฝังใจที่ไม่ดีต่อแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้
ๆอืม
ปัจจัยทางพันธุกรรมเนี่ยการที่คนรอบข้างหรือคนในครอบครัวของคุณเป็นโรคกลัวทะเลจนนำมาสู่การถ่ายทอดอาจเป็นรูปแบบบอกเล่าเพื่อสร้างความปลอดภัยคุณจึงจดจำสิ่งที่ถูกถ่ายทอดและทำให้ติดตัวคุณจนมาถึงปัจจุบัน ก็คือเหมือนพ่อแม่กลัว แต่มาเล่าให้ลูกฟังว่าเออเนี่ยอย่าออกไปทะเลนะมันมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปว่ายน้ำไกล
โอ้โห
ลูกเลยปลูกฝัง
เออ
เออปลูกฝังมา
ฝังเข้าไปในจิต
ก็เลยโตขึ้นมาก็เป็นโรคกลัวทะเลปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่คุณเคยประสบเหตุการณ์ที่ไม่ดีมาก่อนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่พบเจอด้วยตัวเองหรือว่าตามแหล่งข่าวเช่นเหตุการณ์เกือบจมน้ำเห็นคนจมน้ำทุรนทุรายดูสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ใต้ทะเลมากเกินไปเมื่อพบเห็นสถานที่เหล่านี้มันจะทำให้เราไปกระตุ้นด้านความคิดและจิตใจทำให้เกิดอาการสั่นกลัว
สั่นกลัว
เสพเยอะคือเหมือนมึงดูหนังผีเยอะ
เออ
ตอนแรกไม่กลัวผีแต่เหมือนหนังมัน present ว่าผีแม่งหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้พอมึงเข้าไปในห้องมืดๆของมึงแบบยังไม่เปิดไฟอ่ะ
อ่า
มึงจะมีความจินตนาการว่า
ต้องคิดว่าอ้าวต้องอยู่มุมนั้น
เออเหมือนเรื่องที่เราเล่าก่อนนะเนี่ยเรื่องกองถ่ายอ่ะไอ้เรื่องที่ประตูห้องน้ำเปิดแง้มไว้แล้วมีตีนคนอ่ะ
โอ้ เออจริง
มันเลยภาพจำในหัวแล้วว่าเออมันมีเรื่องไงที่เราได้รับถ่ายทอดมาทุกครั้งที่ประตูห้องน้ำเราเปิดเราอาจจะมีความแบบ
อืม เออแบบเอ้ยต้องต้องมี
เออมันจริงๆแล้วไม่มีคิดเองอันนี้ก็เป็นเคสเดียวกันที่แบบรับมาเยอะไม่มีปัจจัยหนึ่งเกี่ยวกับ
ต้องมี อืม คิดปรุงแต่งอ่า
ด้านสมองปัจจัยการพัฒนาของสมองเมื่อได้รับการบำบัดช่วยเหลือการพัฒนาของสมองอาจตอบสนองต่อความกลัวโดยอัตโนมัติ
อือหือ
และการทำงานของระบบประสาทวนอยู่ที่เดิมทำให้ไม่สามารถควบคุมต่อความกลัวนี้ได้แล้วก็โรคกลัวทะเลเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้
อุ๊ยถือว่าดีนะจะได้เล่นน้ำได้อย่างมีความสุข
เออ แต่เรื่องรักษาก็น่าจะใช้เวลาหน่อยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับหมอแบบทางร่างกาย
อืม
น่าจะเป็นจิตแพทย์
ต้องหาหมอแล้วแหละหาหมอจิตแพทย์
เออเขาน่าจะมีวิธีเยียวยา คราวนี้เดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าหนึ่ง ของฝรั่ง
อืม
เขาเขาได้มาเล่าผ่านกระทู้ เกี่ยวกับโรคกลัวทะเลเว้ย เออเริ่มต้นด้วย เขาเป็นครอบครัวประมาณสี่ห้าคน
อือหือ
holiday ทั่วไปอยากจะไปเที่ยว
อ่า
เออก็ขับรถไป
ก็ต้อง ทะเล
คราวนี้ตัวเขาเองอ่ะเป็นลูกคนแรกก็คือพี่คนโต
อือหือ
เออพี่คนโตแล้วเขาก็มีน้องปกติอายุประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหก
โอ้ยี่ห้า
เออก็ก็ยังไม่ได้แบบแก่อะไรขนาดนั้น
เท่ากัน อืม
เขาเป็นโรคกลัวน้ำ
อืม
ตั้งแต่เล็ก เพราะเหมือนเหมือนเขาเคยเคยจมน้ำเว้ย แล้วก็แบบมีคนช่วยได้เหมือนเหมือนเรียนว่ายน้ำแล้วแบบครูช่วย
เออ อ๋อแต่แต่มันเมมไว้ไงเออ
ใช่สมองเมมว่าน้ำคือสิ่งอันตรายสำหรับมึง
อืม
มึงต้องกลัวอะไรประมาณนั้นเขากลัวน้ำคราวนี้พอครอบครัวอยากไปทะเลเขาจะต่อต้านไม่ได้ว่าผมไม่อยากไปอ่ะอยู่คนเดียว
ก็ต้องไปแหละ
เออก็ต้องไปแล้วเขาก็แบบเหมือนอยากชนะ
อ่าอ่า
ใจตัวเอง อยากจะเอาไอ้โรคนี้ออกไปเพราะแม้กระทั่งสัตว์สระน้ำเองเขาก็ไม่กล้าเลยไม่กล้าลง
อ่าฮะ สระน้ำสระน้ำที่มองเห็นข้างล่าง
เออคือ
อ๋อแต่เขาเคยจมน้ำมาก่อนแหละอืม
ใช่คือ ไม่ว่าสภาวะแวดล้อมไหนเขาจะกลัวน้ำเลยคราวนี้เขาก็ move ไปทะเลก็ปกติชายหาดใช่ไหม
อืม อืม
ครอบครัวก็พอแบบตกเย็นอ่ะพระอาทิตย์มันมันตกไง
อือหือ
น้องๆก็ไปเล่นน้ำกันพ่อแม่ด้วยความหวังดีก็บอกว่าลองไปเล่นดู
อ่าไปเล่นกับน้องๆอืม
ไม่ต้องลงลึกก็ได้แค่แบบลงไปแบบครึ่งเอว
อ่า เอาขาไปลูบน้ำซะหน่อยอ่า
เออครึ่งเอวอะไรประมาณนี้ตอนแรกเขาก็คิดอยู่พักหนึ่งว่า สมควรไหม
เออดี
สมควรไหมเขาก็เลยบอกว่า งั้นให้พ่อไปด้วย
อื
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีอาการแบบ
ม
เหมือนจะจมน้ำขึ้นมาจะได้มีคนช่วยไงเพราะว่าน้องๆก็ช่วยเขาไม่ได้เออเขาก็เลยบอกให้พ่อไปด้วย
อ่า save อ่า เออเหมือนไม้กันหนาวด้วย <laughs> อืม
คราวนี้พ่อก็ไปด้วย
อือหือ
พอพ่อไปด้วยปั๊บพ่อก็ยืนแบบไม่ได้ลงไปเล่นด้วยเข้าใจไหม
อ่าฮะ
เออเขาก็เดินลงไปเว้ย ตอนแรกเขาเขากลัวมากแค่เข่าอ่ะเขากลัวมากเขากลัวจมนั่งนี่มันไม่น่าจมนะ
อ่าอ่า
เออแล้วก็น้ำยังแบบอยู่ในโซนที่แบบเห็นทรายอ่ะน้ำมันใสมาก
อืมมันก็ไม่ได้ซัดแรงด้วย
เออก็ไม่ได้แรงก็แบบปกติของเขาเขาก็แค่นี้มีการสั่นแล้วเว้ย
อืม อืม
แต่เขายังคิดว่า ถ้าเขาข้ามจุดนี้ไปไม่ได้อะเขาก็จะไม่มีวันชนะโลกนี้เว้ย เออ
เฮ้ยเป็นกำลังใจให้เลย
เขาเดิน
ลุ้นอะ
ลงไปเรื่อยๆจนแบบเอว
เอวโอ้
จนแบบ
ยไอ้หนุ่ม
นิดนึงนิดนึงเขากลัวมากอะเขายังกลัวอยู่นะแต่เขารู้สึกว่า
โอ้ ย
ทุกครั้งที่เขาก้าวลงไปอะเขาสามารถชนะได้ประมาณหนึ่งแล้ว
โอ้ยโคตรเท่เลย
คราวนี้เขาลงไปลึกที่สุด
อ่า อ่าฮะ
ประมาณหน้าอกอะ
อุ้ยอย่าเป็นไรนะ
เขาก็เลยรู้สึกว่า โอเคงูไม่กลัวแล้ว เปิดโลกแล้ว
วายเลย
ยังสั่นอยู่นะ
อ่ายังอ่ายังสั่นกลัวอย่างอ่ะ
เออยังสั่นอยู่ เขาว่ายน้ำไม่เป็นเพราะเขาเขาไม่เคยนี่ไงหลังจากเรียนว่ายน้ำแล้วก็ยังว่ายไม่เป็นก็เลยไม่ลงน้ำอีกเลยเขาก็เลยได้ได้แค่เดินไปตรงอกอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วเขาก็หันไปบอกพ่อแล้วตะโกนบอกว่าเดี๋ยวดีใจมากบอกเขาชนะความกลัวเขาได้แล้ว
อืม
แต่มือแบบยังยังสั่นอยู่
เย้
เออแต่เหมือนดีใจกึ่งกลาง
ไอเวน อ่า
คราวนี้ด้วยความที่เขาหันมา เขาหันหน้าเข้าฝั่งบอกพ่อใช่ไหม แล้วเขาก็หันกลับไปเหมือนแบบอยากมองวิวทะเลแบบสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ย
เขาเดินมาถึงจุดเนี้ยเขาจะเดินกลับก็แบบไม่ได้ไงเออนึกภาพมันมันเขาจะอยู่ตรงกลางเด็กๆมันอยู่ริมฝั่งเขาหันหน้ามองไปทางแบบทะเลกว้างๆไป
เคว้งคว้าง
แล้วเขามองไปน้ำเขาบอกเขาเห็นดวงตาแบบใหญ่มาก
เฮ้ย
แบบใกล้เลยอ่ะแบบใกล้มากแล้วเขาก็ทรุดเลยเหมือนแบบคนจะจมน้ำอ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
พ่อก็เลยรีบวิ่งไปเว้ยวิ่งไปแล้วก็แบบว่าไปช่วยลูกเข้าเข้ากับเข้าฝั่งเขาก็สลบไปแบบแล้วตื่นมาทีก็กลางคืนอ่ะเขาก็เลยบอกว่าตอนที่เดินไปไม่มีอะไร
อ่า
แต่พอหันไปมองทีอ่ะคือแบบเหมือนดวงตาแบบใหญ่มากมันไม่ใช่แบบดวงตาปกติอ่ะ
อุ้ย
แล้วแค่ขนาดดวงตามันใหญ่มากแล้วตัวมันจะขนาดไหนอ่ะ
อุ้ยมึงอันนี้น่ากลัวมากอ่ะ
เออคือแบบพอเขามองไปปุ๊บแล้วเขาเห็นใช่ไหมเขาก็เหมือนภาพตัดเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ตัดเหมือนคนแบบเป็นลมเหมือนสลบอะไรเงี้ย
น่ากลัวจริง
หลังจากนั้นมาเขาก็ไม่ลงน้ำอีกเลย
อุ้ยถ้าเห็นอย่างนั้นอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะชีวิตเราเลือกได้
คือคือสมองแบบกลัวน้ำเลยอ่ะ
เออ
กลัวแบบ
ถ้าเห็นภาพนั้นอ่ะอืม
เดินริมสระน้ำไม่ได้แล้วอะ
โหยดวงตา
เออเพราะว่าเดินริมสระน้ำเขาจะมองน้ำข้างล่างไม่ได้
อืม
ทำให้เขาแบบ หนักกว่าเดิมอ่ะ
โอ้ย
เออคือแบบน่าสงสารจัด
อุ้ยดีนะดีนะไม่แบบจมอ่ะ
เออนี่คือดีที่เขาบอกให้พ่อไปด้วยเอออะไรประมาณนั้นอ่ะ
เออ เออ คลื่นซัดออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันหลอนกว่าเดิมเนาะ
ใช่
แต่นี่ไม่คิดว่ามันจะมีจริงๆแต่ว่าเคยดูการ์ตูนและแอดเวนเจอร์ถามตัวละครเอกชื่อว่าฟินเนี่ยแม่งกลัวทะเลมากเว้ยแม่งจะแตะทะเลไม่ได้เลยอะ
อ่า อ่า เออเออ
เออแล้วก็แบบเอออาจจะเป็นแบบ
แค่การ์ตูน
เออไปแค่การ์ตูนอะแต่เรื่องนี้มันมีจริง
เออ เออมันมีจริงจริงถ้าใคร เราไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่อ่ะมีโรคนี้กันหรือเปล่าถ้ามีอ่ะลองลองมาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ดูว่ามันเป็นยังไง
ๆเออ เออมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง
ทุกคนจะได้ศึกษาโรคนี้แบบจริงจังแล้วก็ถ้าเพื่อนใครเป็นหรือกลัวก็อย่าไปคะยั้นคะยอให้เขาแบบไปมองอย่าสร้างความหวังดีด้วยกันแบบมึงก็ดูดิมันไม่มีอะไรหรอกมึงอย่าป๊อตอะไรเงี้ย
เออ ไปผลักเขาตกน้ำ
เออมันมันอาจจะทำให้เขาช็อกแล้วก็แบบ
ไม่ดี
เออเป็นอันตรายประมาณนั้นได้
ไปโลกหน้าอ่ะ
โอเคประมาณนะครับสำหรับทำให้เสร็จใน อี พี นี้
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ครับ
อ่าสำหรับวันนี้สัมภเวศิลป์ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ